สวัสดีชาว YouTube ครับ อ่ะ มาต่อกันครับ เฮ้ย เจอรถใครนี่ เออ รถใครเอ่ย จอดรออยู่นั่น รถใครนอ ติดไฟแดงครับ ไฟแดงเยอะเยอะพี่น้อง โอ้หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวอะไรครับ กินข้าวเรียบร้อย เฮ้ย สาวนี่ไหม อืม รถใครเนาะ ก็ต่อจากเมื่อกี้ครับ ต่อจาก ช่วงที่แล้วเนาะ ที่ถ่ายตอนจะมาถึงครับ เอ้ย รถใครนี่ เบนเทนนี่ รถใครเบนเทน โอ้ รถรอ ปาด ฮอนแท้ อือ โอ้ รถมุกน้อยดั้มซิ่งนะพี่น้อง เราก็ <coughs> มาเลาะตัวทีบตัวแดนครับ <laughs> มันเจอกันได้ไง รถคนดังครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะพี่น้อง ก็ตั้งแต่นู้น ปีที่แล้วครับ แต่ปีที่แล้วหรือเปล่า ก็ตอนที่ไปงานบุญบุรีรัมย์เนาะ ก็เจอกันตอนนู้นครับ ตอนผมเอาเจ้าพาโชคมาใหม่ๆ ยังป้ายแดงอยู่ โอ้ เสียงโหดมากครับ มันอาจจะไม่ค่อยชัดนะพี่น้องก็ เป็นกับกระจกหน้ารถเหมือนกันครับ เพราะว่ากระจกหน้ารถ ผมไม่ได้ล้างครับ ฆาตกรหลายศพเลยครับ ตายเต็มหน้ารถเลย โอ้ หอนแห้งแท้หัวหน้า ถ้าข่อยไปใส่อีกบัด ไปบ่อดินหรือเปล่าเนี่ย นี่เหรอบ่อดิน ไปได้บ่รถเตี้ยไปได้อยู่บ่นี่ เดี๋ยวเราก็จะตามไปบ่อดินครับ เรามาเอาเอาอะไรเดี๋ยวค่อยไปดูอีกคลิปหน้าครับ โอ้ดินแถวนี้เป็นแบบนี้นี่หว่า รถเตี้ยเขาพาไปเนี่ยมันเข้าได้บ่ยาย ไปได้บ่นี่เพิ่นหัวหน้า ข้าหันเกดีได้ดิ น่าจะไปได้ครับ เรามันสายบูอยู่แล้วครับ ซื้อรถเตี้ยแต่ว่าไปแบบนี้ครับไปคือเก่าไปคือเก่า บ่อดินอาจจะอยู่ใกล้ๆนะมั้ง ไกลแล้วอย่าบูครับไปคือเก่า มุดคือเก่า มาถ่ายคลิปไกลครับวันนี้ครับ โอ้ มีแต่รถหลอเว้ย โอ้ โอ้ ทางเข้าบ่ มันไปได้ไหมนี่รถผมไปได้ไหมนี่ เออ เออเลือกทางไปบันเอา เอาเอา ลงให้หน้าซะเนาะ โอ้วิ่งเส้นนี้หรือเปล่า เออขูดแล้วหนึ่ง สองขูดไปแล้ว เราก็จะตามตูดไปครับ โอ้หอนแม่ โอ้มอไซค์วินมิวหอนในป่าได้พี่น้อง ไม่รีบครับวันนี้ครับน่าจะถึงบ้านดึกแน่นอน ไม่รีบ <laughs> ก็จะถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ได้ชมครับไม่รีบเออมอไซค์เด้อ มอไซค์เขาบงฝุ่นซะหน่อยจังหน่อยเนาะ โอ้ทางแม่ ข่อยกับไปน้ำมาถือแล้วล่ะ คุ้มหลายปะนี่ อู้อู้ โอ้คันหน้านี่ ไม่ซื้อแล้วครับรถเตียนี่ จะเอาฟอร์ดเลยครับคันหน้า ไม่งั้นก็จะเอา เอ่อ เป็น เป็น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 ตัวไหนวะ ไม่ไปได้ป่ะนี่รถรถรถไปได้ป่ะ เออพาไปยังไงก็ไปคือเขาแหละ ว่าจะ ท้องไม่ขูดไปได้คือเขาแหละ คันหน้าผมจะเอาเป็นสี่คูณสี่นะพี่น้อง รอชมครับว่าจะเอาคันไหน เอาตัวไหนครับ ก็ แนะนำมากันหน่อยพี่น้อง เพราะว่า ตามหกล้อแบบนี้มันก็ลำบากหน่อยครับ เพราะว่า ปีหน้า ว่าจะเอารถแมคโครหน่อย ก็จะหารถส่งน้ำมันครับ สงสารรถเตี้ยครับ รถเตี้ยไว้ขี่ ไว้ขี่หลังถนนดีกว่าเนาะ ก็ มุกน้อยจะพาไปไหน โอ้ยสิตนรถดิ เจ้าก็คือพาข่อยเขาไปคักเทีย ข่อยให้เด้ปานนี่ เฮ้ยดีอยู่มันเป็นดินทรายแบบนี้มันไปได้ แต่ว่าทางลึกนี้เราไปไม่ได้เนี่ยครับ ไม่มีที่หลบ บริการเกตดินครับ บริการเกตดิน โอ้แถวนี้ปลูกปลูกมันว่ะ ปลูกมันเยอะแท้ โอ้ไถกบฟางครับนึกว่าปลูกมันแถวบ้านปลูกมันเยอะ เออแถวนี้ลูกหลังเยอะนี่พี่น้อง โอ้วิ่งไกลแท้ วันหนึ่งมันจะได้กี่เที่ยวนี่ ได้พอสองเที่ยวได้พอละ เที่ยวหนึ่งประมาณผมว่า เล่นๆเลยครับประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ ประมาณน่าจะได้ครับได้วันละยี่สิบไหมนี่ยี่สิบยี่สิบสามสิบไหม วิ่งไกลขนาดนี้ ปาด อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับไปเจอกันบ่อดินเลย มันขับรถยากครับเดี๋ยวมันจะ คำทองครับพี่น้อง เดี๋ยวมันจะคำทองครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปด้วย <coughs> รถมุกน้อยดั้มซิ่งครับ ว่าจะพาไปไหนทางคือหกเดะ เอ้าเจอกันครับรถผมขูดหมดแล้ว นะบ๊ายบายครับขอบคุณครับ